เปิดคลิปมาเที่ยวนี้ก็แม่นกินข้าวเด้อพี่น้อง
ขัวตัก
ออกจากป่าเห็ด กินเอาจริงว่าสันนั่งกับพื้นแบบเรียบร้อย นี่ข้าวเหนียวเฮา
หิวแห้ง หิวแห้ง
มาเก็บเห็ดก็กินหนึ่งเห็ดจ้า
มากินมาเก็บเห็ดแต่ว่าหนึ่งเห็ดมากินพี่น้อง อันนี้หนึ่งเห็ด แก้วบอง แกงปลาแกงปลาใส่
แกงปลาดุกหน่อย
แกงปลาดุกหน่อยใส่อันน้องไม่สมพี่น้อง
ทำไมส่ง
แล้วก็ตำแก้วบักพริกดิบบีบบักนาวใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่ปลาแดกตอนปลาแดกสีก อันนี้ก็มักลิ้นฟ้า เขาบักยางดี
แซ่บก็แซ่บบ่ขม
อันนี้ก็เป็นตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตั๊กแตนขัวตั๊กแตนเฮาก็เลี้ยงเอง
ตั๊กแตนปลาตังกาค่ะ
ปลาทังก้าโมจีน ไข่ไข่เอาบีเบิ่งกันน่ะ เล็บมือจะบ่ต้องเบิ่งคักปาน เล็บมือ <laughs> เอาตัวไข่ไข่ มึงกันน่ะพี่น้องอันนี้ขายกิโลละเท่าใดพุ่นเพิ่นเพิ่นเลี้ยง
กิโลละสี่ร้อยค่ะ
กิโลละสี่ร้อยเด้อพี่น้อง
จ้า
ไผต้องการก็
กินเบิดโต
บ่มี
อืมเป็นไดไข่มีบ่
บ่มี
ให้เต็มท้อง
ไข่เต็มทองพี่น้อง
จ้า
เอาเพราะว่าเฮาเสีย
เอา อยากกินตัวใคร
เพราะว่าเฮาขายในช่วงที่มันมีไข่เนาะ
จ้า
นี่ไอ้ตุนสายลุยเลยพี่น้องสายลุยตุนเป็น
อืม
มีแต่ไข่
ใด
นี่จ้า
ค่ะคุณ
เป็นใดพี่น้องเป็นใด
ไข่หลายค่ะไข่
เต็มท้องเลยเนาะ
เต็มท้อง
จ้า
ป๊าดเหลืองเลย
แซ่บค่ะขัว
เต็มท้อง
เฮา
เข้มๆ
เฮาบ่แม่นว่าเฮาเอาไข่มันออกแล้วเฮาขายคือขายไข่มีไข่เนาะ
จ้ามันจังกินแซ่บค่ะ
อืมมันจังแซ่บพี่น้อง
จังคุ้มค่าเงินเพิ่น
เออมันจังคุ้มค่าเงิน นี่แล้วก็ของหวานเฮาก็เป็นกล้วย แซ่บคักพี่น้อง จกเขานี่ก่อน จกเขาไรเบอร์รี่ก่อนพี่น้อง
มันกรอบดีนะ
อ๋อขัวกรอบ
อันนี้บ่บ่ได้ทอดเด้พี่น้องคั่วเอา
ๆบ่จ้าขัวค่ะ
มันจังแซ่บ
นี่ค่ะ
คั่วกรอบกรอบๆแม่ไข่
ไข่สโตจ้า
ไข่พี่น้องมันกรอบย่ำเฮายำกับบ่หยาบเนาะ
จ้า
บาดนี้ คุยแก้วบานพี่น้อง
คุยแก้วใส่ค่ะ
คุยแก้ว กินกับตั๊กแตนกินกับหนึ่งเห็ดมาเด้อพี่น้อง อันใดสิมีความสุขพอมากินเขา
มาหลายจัง
อยู่ป่า
มาหลาย
พวกเฮาก็บ่สนใจผู้ใดแต่เขาเจ้าพวกเขาเจ้ามาเก็บเห็ดกันหลายพี่น้องพุ่นแต่โคบโคบไว้ทางพุ่น แต่ว่าเฮาก็พักกินเขาซะก่อน พุ่น
เจ้าสิไปทางไหนล่ะ
เขาเจ้าเก็บเห็ดทางพุ่นก็สิอยู่แถวนั่นล่ะสิบ่มาหาเฮาดอกติเนาะมาบ่
บ่จ้า
บ่ นี่
ส่วนนี้บ่มา
อืม จ้ะพี่น้อง
สีประแดกกันเด้อ
จ้ะ ปลาแดกตอนนี้ก็เสียบ
ฉีกนะค่ะฉีกเนี่ย
แซ่บก็แซ่บ
แล้วก็ จ้ะ แล้วก็อืม
มาสิ อุ้ยนัวนัวคักปลาแดกเขื่อนปลาแดกกาฬสินธุ์จะ
หัวมันกินเบิด
ปลาแดกเฮ็ดเองแมันบ่
นัว
ปลาแดกมาจากกาฬสินธุ์จ้ะ
อื
พี่น้องเอาปั่นพี่น้องเอามา
มใส่ขี้อย่างเดียว
จ้ะเฮ็ดอย่างดีเนาะ
ตอนจ้ะ
แม่น
แก้วนี่คันเฮามากินกับหนึ่งเห็ดกินกับขวดตั๊กแตนนี่เฮาต้องเฮ็ดแก้วสมเด้อพี่น้อง ตำแล้วก็บีบบักนาวใส่จักน้อยหอมๆจ้ะ
กระเทียมบักนาว
แซ่บ เป็นตะไน ข้ามเขาก็เอาข้ามมีแยงสิจำตอนจักบาทก่อนอืม
อืม
อันนี้เป็นตอนปลาดุกหน่อยเด้อนี่
ขอเขาแล้วกัน
จ้ะ
จ้ะ ตอนปลาดุกหน่อยจำใส่นี่พี่น้อง อืม ใส่กับเกี๊ยว
เอาไม่ห่อ
อืม
ไม่ได้อ๋ออ๋อ <laughs> โอ้มือนี่กินข้าวแซ่บคักใช่ปะ
มือนี่ข่อยห่อ ข่อยเป็นหัวห่อใส่ถุงข่อยเกะข่อยว่ามันเกะกะติบคอ
เอาไปห่อให้
แม่นี่แหละกินแล้วทิมด้วย
มันเกะกะเอาเอามาแล้วมัน
อุ้ยรับประแดก
มันเที่ยง
คือแสบเลย
อืม
เดี๋ยวเอาฝากเจ้าก็
อ๋อกับปลาแดกกาฬสินธุ์เที่ยวนั่นเดี๋ยวน้องเขาก็เคยกิน
อืม
อืม
เสียบพี่น้อง
เกี่ยวไหน
เที่ยวเฮาปันกัน
อืมอืม
ก็มามาเที่ยวนั่นน่ะ
คุยแก้ว โอ้ยเสียบครับพี่น้อง
โอ้
คักเนาะ เสียงต่อยป้ง ยำตักเตียน ก๊อบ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 
แมว เดี๋ยวจะตัวเถิกมา
เลือกกินตัวไข่ก่อนวิธีกินตั๊กแตน
จ้า
กินตัวแม่ก่อนพี่น้อง จากนั้นเฮา
เดี๋ยวมันก็ค่อยเบิดตามไปตัวผู้
อย่าเดี๋ยวเฮาหยิบตัวผู้น้ำก้น <laughs>
ใจเย็นบ่
แม่น
อืม
ตัวแม่เฮาสิใส่ก่อน
เราได้คิว
อืม อืม กินข้าวแซ่บมื้อนี่ ส่วนเห็ดเฮาพุ่นเต็มกระตายนะ
บอกท่านนี้เอาไปบ่แม่ตุ้ม
เอาให้ เอาให้ตาหนิงโลนึงก็ตาไส้ ให้ไงกำนันหกขีด บัดนี้เหลือยังหันบ่ถึงโลดอกคือ
ปลาดุกหน่อยมาน้ำน้ำ
ขายให้มาเขียวโลเครื่องหมู่บ้านเนี่ย
จับไว้มันบ่
อันจับไปอืมจับไปขาย
อยู่ใน
ปลาดุกหน่อยให้พี่น้อง
นั่นเมี่ยงเสกลับมา
อย่าขายดีบ่ไปขายเสีย
มันเลย ก็พ่อเลยขายอยู่จ้า
เอาไปขายตลาดสีพี่น้อง
อันเฮ็ดไปถุงละร้อยถุงละสองร้อยบัดนี้ พระเจ้าเรียกว่าเฮ็ด ซื้อจักขีดสองขีดก็เลยขายถุงละห้าสิบก็ขาย มันบ่มีจักเจ้าเลยเมื่อวานนะโอ้มือหนูไปขายไหม
อืม
อ่ะ
พี่หญิงเขาสิเฮ็ดไปขาย ถุงละร้อยแต่ว่ามันก็เจ้าซื้อห้าสิบก็ขายคือเก่าบ่
จ้าได้ไปซื้อถุงอัน
แสดง
ใส่นี่
อืม
ว่าไปบ้านโน่นเขาจะว่า
สงสัยซุ่ม
อืม
ท่านไหนขายเจ้าคือบ่ไป
โอ้ยสิไปหยังข่อยไปเสียกลับมาข่อยก็เลี้ยนอันที่แรก ข่อยว่ามึงเด้อเหลืออยู่
เสียบเสียบพี่น้อง
นี่กูสิไปขายใส่นอกบอกข่อยคือพอดี
อืมเฮ็ด
ห้าสิบนึงสิได้จักตัวแม่ตุ้ม
ไว้ห้าสิบก็ขีดขีดหนึ่งพอละเนาะ
บ่
อืม
อยู่กลัวๆเนาะ
ขีดกูว่า อืมกูจะไปขายใส่นอกบ้านนั่น
พอโลละสี่ร้อยเลยเนาะ
คือมันเหลือ พอดีอันมาเขียวก็เมียออกจากโรงพยาบาลมาดองเขาเจ้าเลยมายำไหมพี่